เรื่องขำๆ ฮาๆ ของสมัยเป็นฆราวาสเกี่ยวกับภาษาอีสานนะ มื้อนี้มาเว้าขำๆ ฮาๆ คือกันนะ เอาตอนเป็นพระนี่ล่ะ เรื่องของภาษาอีสานนี่คือกัน เป็น EP 2 ขอใช้เป็นเสียงในฟิล์ม ใช้เป็นภาษาอีสาน คลิปนี้ คลิปที่ 2 เกี่ยวกับภาษาอีสาน ขอใช้ภาษาอีสานแล้วกัน ลางเทื่อเฮาบวช เฮาเรียนมา เฮาใช้แต่เวลาเทศน์ เวลาหยัง เฮาใช้แต่ภาษากลางในการเทศน์ ในการให้ความรู้กับญาติกับโยมนี่ คือจั่งมาเฮ็ดคลิป เฮ็ดอิหยังจั่งซี้ ก็สิใช้เป็นภาษากลางซะส่วนใหญ่ เพราะว่ามันจั่งฟังได้หลายๆ คน เพราะว่าคนติดตามก็มีหลายๆ ภาค ฟัง ตัวนี้ก็สิมาใช้ภาษาอีสาน แต่ใช้ภาษาอีสาน เพราะว่ามันบ่ได้ใช้ในการเรียนการเขียนมา มันก็อาจสิตะกุกตะกักแหน่ แต่หั้งมันก็เป็นภาษาบ้านเกิดนะ ภูมิใจในภาษาบ้านเกิดนะ มาเว้าพื้นภาษาอีสานนี่คือกันนะ <laughs> เว้าเรื่องอีสานแต่ก่อนอาตมาต้องให้เข้าใจก่อนว่า เอารวมๆ กันล่ะ ภาษากลาง ภาษาอีสาน เว้าไปสับกันไปสับกันมา ฟังเอา ต้องเป็นรายการเว้าพื้นภาษาอีสานแล้วกัน อาตมาสิแบ่งโซนนะ อีสานแท้ อีสานปลอมนะ แบ่ง นี่คือความคิดของอาตมา ณ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นหรือตอนนี้ก็มี ตอนนี้ก็คิดคือกันนะ เพราะฉะนั้นเฮาห้ามความคิดของไผบ่ได้คือกัน ผู้ใดก็มาห้ามความคิดอาตมาบ่ได้คือกัน อาตมาไปห้ามความคิดของญาติของโยมของผู้ใดก็บ่ได้คือกัน เพราะฉะนั้นเฮาบ่มีสิทธิ์ที่ไปบอกผู้อื่นว่า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนั้น คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนี้ คุณไม่มีสิทธิ์นั่น ไม่สิทธิ์นี่ เฮาบ่สามารถที่สิไปกำหนดสิทธิ์ความคิดของผู้อื่นได้ เข้าใจบ่ นี่คือความคิดของอาตมา อาตมาสิแบ่งโซนอีสานแท้ อีสานปลอม แบ่งโซนอีสานของโซนของอาตมานี่ อาตมาสิตั้งว่าเป็นอีสานแท้นะ <laughs> อาตมาบ่ได้ว่าเด้อ บ่ได้มีเจตนาไปว่าอีสานปลอมอิหยังเด้อ นี่คือความคิดของอาตมา ฟังเอา ฟังเอาขำๆ ฮาๆ บ่ได้ตั้งใจสิไปว่า สิไปแบ่งแยก สิไปอิหยัง นี่คือความคิดแบบความคิดขำๆ ซื่อๆ นั่นนะ โซนของอาตมานี่ อาตมาสิแบ่งไว้ สิมีอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร นะ ประมาณนี้ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษก็สิมิ่นๆ ไปทางสุรินทร์ บุรีรัมย์เนี่ย สุรินทร์ บุรีรัมย์ก็อีกโซนหนึ่ง ตัวนั้นสิเป็นโซนอีสานใต้แล้ว อาตมาก็สิมีอุบล มีอำนาจ มียโส เอาศรีสะเกษเข้ามานำก็ได้นะ นครพนมก็อีกโซนหนึ่งแล้ว นครพนม มุกดาหารก็ทางอีกโซนหนึ่งแล้ว พวกชาติพันธุ์หลายพวกนี้ ผู้ทงผู้ไทย ลาวญ้อ ลาวได ลาวหยัง ลาวโย ลาวโยย ลาวไทดำ ลาวอิหยัง ดำทรงไทย ไทยอิหยังพวกนั้น มีหลายชาติพันธุ์ หลาย พวกนี้ ตัวนั้นก็อีกโซนหนึ่งแล้ว แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่ว่าอาตมา ขอนแก่น พวกร้อยเอ็ด ขอนแก่น อุดร ขอนแก่น พวกชัยภูมิอิหยังก็อีกโซนหนึ่งแหละนี่ นั่นก็อีกโซนหนึ่งแล้วนะ โซนของอาตมาสิมีอุบล มีอำนาจ มียโสธร มีศรีสะเกษเนี่ย ประมาณเนี้ย สิมีอยู่ในกลุ่มนี้นะ สิเว้าให้ฟัง ตอนนั้นก็ ตอนสมัย มาเข้าเรื่อง ตอนสมัยอยู่กับครูบาอาจารย์ อยู่กับครูบาอาจารย์ สมัยไปฝึกวิทยายุทธ <laughs> ไปเรียน ไปเขียน หัดเรียนเขียนอ่านนี่แหละ ที่ได้ความรู้ความหยังมาก็ได้จากน้ำลายไอปากของครูบาอาจารย์นั่นล่ะ หลวงพ่อทอง บอนรัญชโย สวนป่าอรัญปิยวงศ์นะ จังหวัดจันทบุรี ครูบาอาจารย์ของอาตมาเอง ก็ตอนไปเรียนไปนั่นไปศึกษาเล่าเรียนก็สิมีพระมาแต่หลายๆ ภาค ภาคอีสานนี่ก็ไปหลายๆ <laughs> หลวงพ่อเพิ่นนี่ก็ หลวงพ่อทองมันก็เป็นคนขอนแก่นนั่นล่ะ อาตมาก็สิมีประเด็นกับพระขอนแก่นนี่หลาย ก็สิมีเดินทางเข้าไป มาจากหลายทิศหลายทาง โคราชนี่ตัดออก โคราชนี่อาตมาบ่นับว่าเป็นอีสาน โคราชนี่บ่ถือว่าเป็นคนอีสาน โคราชนี่เป็นคนภาคกลาง คนภาคอิหยังก็ซ่าง คนขอม คนเขิม อิหยังก็ซ่างเถอะนะ บ่นับรวมกับอีสาน อีสานบ่มี ตัดโคราชออก อีสานบ่เอา โคราชบ่แม่นอีสาน มันเป็นจั่งใดบุ บ่ฮู้คือกัน ความรู้สึกมันบ่แม่นอีสานอะ ก็สิมีโคราช มีนั่นมีนี่เข้าไป โคราชนี่ก็อาตมาก็สิบ่ค่อยไปยุ่งวุ่นวายกับเขาดอก ก็สิมีที่ว่าอีสานปลอมแม่นบ่ อีสานปลอม อาตมาสิมักว่าซุมขอนแก่นนี่ ซุมอีสานปลอม มีหลวงพ่อจักร หลวงพ่อกงจักร หลวงพ่อจักรชื่อลาว หลวงพ่อกงมา <laughs> กงจักร กงจักร บ่แม่นกงมา หลวงพ่อกง หลวงพ่อกงจักร ก็ไป เพิ่นก็เป็นคนขอนแก่นนี่ล่ะ บ้านเดียวกับเจ้าอาวาส บ้านเดียวกับหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์อาตมา หลวงพ่อทอง เป็นคนขอนแก่น <coughs> อาตมาก็สิมักไปจับผิด มักไปจับผิดภาษาเขา มักมีแต่สิไปตำหนิภาษาเขา <laughs> มีแต่ไปว่าเขาภาษาเขา ยามมันว่า ยามเฮาถามอิหยังเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่ฮู้นะ เพิ่นบ่ฮู้ เพิ่นสิว่า บ่รู้ เพิ่นสิว่า บ่รู้ บ่รู้ อาตมาก็ว่า นี่ภาษาอีสานปลอมนี่เลยว่า คือบอกว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ ตัวภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าบ่ฮู้ บ่แม่นบ่รู้ บ่รู้ เพิ่นว่า นี่ <laughs> ยกตัวอย่าง มีหยังอีกบาด สัน เพิ่นได้อิหยังมาสัน อาตมาย่างกายกุฏิ สันหยังหลวงพ่อ เลยว่า สันลูกชิ้น เพิ่นว่า ลูกชิ้น อาตมาขึ้นอีกแล้ว ลูกชิ้นก็บ่ได้เด้ออาตมานี่ คือบ่ว่าลูกสิ้น ต้องว่าลูกสิ้น มาลูกชิ้น ลูกชิ้น เพิ่นว่า ภาษาอีสานบ่มีคำว่าลูกชิ้น ต้องว่าลูกสิ้น เลยว่าลูกสิ้นเลยว่า <laughs> นี่ อีสานแท้ต้องว่าลูกสิ้น ลูกชิ้น อีสานปลอมเลยว่า พวกกำแพงเพชร พวกหยังก็เว้าคือกันนะ มีอีสานลูกชิ้น มีหยังอีก เพิ่นไปไสมาแหล้ว อาตมาก็ถาม หลวงพ่อ มาโดนแล้วบ่ เลยว่า มาฮอดโดนแล้วบ่ เพิ่งมา เพิ่นว่า เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เพิ่นว่า เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เพิ่นว่า นั่น อีสานปลอมอีกแล้วนี่ เซาเว้าเด้อเลยว่า เซาเว้าเด้อ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ ต้องเว้าจั่งใดล่ะ เพิ่นว่า หัวแต่มาฮอดหว่างหนึ่งหั่น เว้าจั่งซี้ ยามถามว่า ถ้าว่าเพิ่งมาถึงนี่ ต้องพูดคำว่า หัวแต่มาฮอดหว่างหนึ่งหั่น นี่จั่งแม่นอีสานแท้ อย่ามาเว้าเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ บ่มี อีสานนี่ ภาษาอีสานปลอมแนวนี่ คนขอนแก่นเว้าใส่หลวงพ่อกงก็ไปกระทบหลวงพ่อทองคือกัน <laughs> หลวงพ่อทองลาวก็มึนอยู่ในใจคือกันล่ะ <laughs> ไปว่าลาวอีสานปลอม มันก็ปลอมอีหลีแหละเนาะ มันบ่แม่นภาษาอีสาน เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เนี่ย แฮ่งทางอื่นแฮ่ง กำลังมา เพิ่นว่า คำว่ากำลังมานี่แปลว่ากำลังจะมา นะ ถ้าความรู้สึก ฮอดแต่มา ฮอดแต่มา ถ้าว่าฮอดแต่มาถึง หว่างหนึ่ง กำลังมา บางคนบอกว่ากำลังมา เพิ่นว่า เพิ่งมาถึงเนี่ย เพิ่งมาถึง กำลังมา แต่มันคนละความหมายกัน กำลังมาของอาตมาคือกำลังจะมา แต่กำลังมาของสุรินทร์ของอะไรก็ไม่รู้ มันเพิ่งมาถึง นี่คือความหมาย งงไหม งงไหม พูดไปก็งง อาตมาก็งง ไป ตัดข้อนี้ออกไป อะไรอีก มีอะไรอีก ลูกชิ้น เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เนียนบักเขีย เนียนบักเขีย เนียนบักเขือนั่นล่ะ สันกันอยู่วงเดียวกันนั่นล่ะ <laughs> สิจกตากัน จ้ำเนียนบักเขีย จ้ำตากันอยู่ เอา เพิ่นว่า เพิ่นก็จ้ำแน่นี่ จ้ำแน่นี่ เอา สัน เพิ่นว่า ซุปบักเขือ เพิ่นว่า ซุปบักเขือ เอาอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว อาตมาขึ้นอีกแล้ว เอิ้นว่าหยังก่อนนี่ เอิ้นว่าหยังก่อนนี่ ซุปบักเขือ เพิ่นว่า ซุปบักเขือนี่ภาษาอีสานปลอมเลยว่ะ เอา ภาษาอีสานแท้ว่าจั่งใด เนียนบักเขียเลยว่ะ <laughs> เนียนบักเขือก็ได้ เนียนบักเขียก็ได้ คุยเอาว่าซั่น ต้วยเอาว่าซั่น อย่ามาว่าจ้ำมาเจิ้มมาจิ้ม มาจิ้ม จิ้มซุปบักเขือ จิ้มซุปบักเขือ เพิ่นว่า เอาข้าวเหนียวจิ้มซุปบักเขือ บ่แม่น มันต้องว่า เอาคำเข้าคุ้ย เนียนบักเขีย มันจั่งถืก ก็เลยว่า นี่ยังอีสานจริง อีสานของแท้ หน้าต่าง หน้าต่าง ป่องเอี้ยม ทางนี้ต้องเอิ้นป่องเอี้ยม อย่ามาเอิ้นหน้าต่างเด้ ร่มก็เอิ้นขะยู <laughs> สิปลงผม สิปลงผมวันพระ วันโกนแล้วก็สิโกนผม ปลงผม ให้ลาวไป เพิ่นก็ถือขันมา ขันก็สิมีมีดโกนมีหยังหั้นนะ ขัน ภาษากลางเอิ้นขันนะ เพิ่นก็ถือมา ก็เลยถามว่า อันนี้บ้านเอิ้นหยัง ก็เอิ้นขัน เพิ่นว่า เอิ้นขัน เพิ่นว่า ขันนี่อีสานปลอมเลยว่า ถ้าอีสานจริงต้องเอิ้นว่า โอ นี่เขาเอิ้นโอ นี่แนวนี้ <laughs> นี่เว้าฮาๆ ให้ฟังเป็น คือจั่งเป็น EP 2 อะเด้อ เว้าขำๆ ฮาๆ กัน เว้าพื้นภาษาอีสาน ว่าซั่นเถาะ เว้าให้ขำๆ ฮาๆ มื้อนี้ก็มาแบบขำๆ ฮาๆ อีก <laughs> มันบ่มีประโยชน์อิหยังดอกคลิปมื้อนี้ มันมีประโยชน์ก็เก็บเอา เก็บเอาไปขำ ฮาๆ ขำๆ ก็ได้ หรือผู้ใดมันสิมีสอดแทรกความรู้ขึ้นมา ผู้ใดเก็บเอาไปเป็นความรู้อิหยังก็แล้วแต่ ถ้าว่ามันได้ความรู้ก็ดี ถ้าว่ามันได้ขำๆ ฮาๆ ก็ดีคือกัน เฮ็ดมาเว้าพื้นภาษาอีสานบ้านเฮาซื่อ เฮ็ดบ่ได้มีเจตนาที่ไปร้ายนะ เจตนาให้เกิดความผ่อนคลาย ความสนุก ความผ่อนคลาย เฮ็ดแต่คลิปเครียดๆ หลายมันก็ เฮ็ดแต่คลิปเครียดๆ เครียดๆ เฮ็ดแต่คลิปความรู้เครียดๆ หลายมันก็เบื่อคือกัน เอาแบบคลิปอันนี้แหน่จักคลิปสองคลิป แล้วก็มื้อหน้าก็จั่งเอาคลิปเป็นความรู้ อันนี้เอาคลิปแบบไร้สาระไปแหน่เนาะ อันนี้ก็ขอเจริญพรแค่นี้ละโยม ขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญ ความฮา ความขำ ขอให้สุขภาพจิตดี สู่ผู้สู่คน มันจั่งบ่เป็นโรคซึมเศร้าเด้อ ขอเจริญพร